พบกันอีกแล้วกับผมจูเลียนจาก BM Autocar นะครับ วันนี้เอา CLA 250 AMG ปี 18 มานำเสนอครับ ตัวรถเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าใช้น้อยมากๆ เลขไมล์เพียง 59,000 กิโลนะครับ เลขไมล์แท้ มีประวัติให้ดูนะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ เช็คของเหลวเช็คอะไรมาหมดแล้ว รถพร้อมขาย รถพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับ สังเกตง่ายๆ กันชนใหม่แล้ว มีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ล้อเป็นล้อ AMG เดิมโรงงานนะครับ ตัวรถเป็น CLA 250 AMG ปี 18 นะครับ กุญแจ keyless นะครับ ภายในสวย มันเป็นรถออกแนวสไตล์คูเป้นะครับ จะไม่มีขอบกระจก จะเป็นกระจกเรียวๆ ได้ความสปอร์ตนะครับ ภายในสวยสะอาด เลขไมล์ 59,866 กิโลเท่านั้นนะครับ Facelift แล้ว เรือนไมล์ใหม่แล้ว ภายในที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีจอไม่มีขอบแล้ว แล้วก็ที่วางแก้วจะเป็นสองข้างแบบนี้นะครับ รถสวยๆเลย มีสลูป มีม่าน เป็นตัวท็อปสุดนะครับ สามารถเปิดสลูปได้ครับ ชิลๆรับลมนะครับ เบาะสวยกิ๊บ ดูเบาะกันดีกว่า เบาะเนี่ย ให้ความสปอร์ตด้วย Alcantara สลับหนังเดินด้ายแดงอย่างหล่อเลย ภายในกระทัดรัดเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ใช้ในเมืองเนี่ย บอกได้เลยว่าเหมาะมาก ขับสนุกด้วยเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ ภายในสวยสะอาด ล้อสวยทรง AMG แล้ว ท้ายรถเคลือบแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แน่นอนก่อนออกรถผมลงให้อีกรอบหนึ่ง ภายในกว้าง สวยสะอาด เรารับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ หากลูกค้าซื้อไปเลขไมล์ไม่แท้ ชนหนักมา ตัดต่อมา โอนมา หรืออะไรก็แล้วแต่ เอามาขายผมคืน ผมรับซื้อคืนตามจำนวนราคาซื้อขายนะครับ บอกได้เลยว่ารถ เราทำรถเนี่ยเราชอบรถ รถทุกคันของเราต้องดูแลเสมือนรถตัวเองนะครับ ข้างหลังไม่มีคนนั่งแน่นอน ใหม่กริบขนาดนี้ สวยสะอาดมาก มาดูภายในกัน เบาะนั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ จอใหม่ มัลติมีเดียครบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวดีกว่า เพราะว่าก่อนออกรถเนี่ย คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ 1,450,000 บาท ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีของเหลว ฟรีน้ำมันเต็มถัง แล้วก็ฟรีเคลือบแก้วด้วยก่อนออกรถนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูกันดีกว่า จะได้ชัวร์ว่ารถสวยจริง ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยรถเพิ่งเข้ายังมีความสกปรกอยู่เลยเนี่ยเดิมๆเลย รถซอกในเดิม น็อตไม่เคยแกะ แก้มไม่เคยแกะนะครับ เครื่อง 2,000 เทอร์โบขับสนุก โรงงานเคลมไว้ 211 ม้า แต่ลงพื้นก็น่าจะประมาณ 180 190 ม้านะครับ วันนี้ CLA 250 AMG คันนี้ ผมขอเสนอขายเพียง 1,450,000 ลูกค้าจาก YouTube Facebook Social Media ของ BM Auto Car ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Line @bmauto99 นะครับ รับไปเลยส่วนลด 20,000 บาท ฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบ น้ำมันเต็มถัง ของเหลว ฟรีค่าจัดค่าโอน ยอดจัดอยู่ที่ประมาณ1.4 ล้านใช้เงินออกรถไม่เกิน 100,000 บาท ดาวน์ 50,000 บาท ค่าประกัน 2-3 หมื่น ตีว่าเตรียมเงินไว้100,000นะครับ เพื่อมาใช้เป็นการออกรถนะครับ วันนี้ขอฝาก CLA 250 AMG คันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถ สามารถดูได้ในช่องทาง BM Auto Car เพจ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงใน YouTube เราจะทำคลิปรีวิวสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาดู จะได้มีความมั่นใจในการจองรถออนไลน์นะครับ รถสวยแบบนี้ถ้าหาอยู่ แนะนำรีบเข้ามาดู ของดีแบบนี้ไปไวแน่นอนครับ ฝากด้วย Line @bmauto99 นะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากเช็คเครดิตไฟแนนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เรามีแอดมินสาวสวยคอยดูแลอยู่นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้เลยที่ 0809196466 วันนี้ฝาก CLA ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ